แม่นานาสวยไหม
นานาสวยนานาสวย
นานาสวยเลยเหรอคะ
นานาสวย
แล้วสวยตลอด แม่นานาสวยไหม
นานาสวย
นานาสวยเลยเหรอคะ
นานาสวย
แล้วสวยตลอดเลยเหรอคะ โอ้โหบอกขอบคุณค่ะพี่โนล่า ขอบคุณนะคะสำหรับอั่งเปาค่ะ ไหนขอบคุณได้ไหมคะขอบคุณค่ะโอ้ อืมใครเอามาให้คะ แม่นานาสวยไหม
นานาสวย
นานาสวยเลยเหรอคะ
นานาสวย
แล้วสวยตลอดเลยเหรอคะ โอ้โหบอกขอบคุณค่ะพี่โนล่า ขอบคุณนะคะสำหรับอั่งเปาค่ะ ไหนขอบคุณได้ไหมคะขอบคุณค่ะโอ้